วันนี้วันว่างๆหาพระมาให้พี่ๆชมกันครับ ทุกพิธีปลุกเสกต้องมีเทียนชัย และถ้ามีเทียนชัยก็ต้องมีลูกอม และนี่คือหนึ่งของดีที่ควรค่ามีไว้ครอบครอง หลวงพ่อท่านนี้ไม่ธรรมดาด้วยวิชากันพรายน้ำ และเครื่องรางปริศนาของเราวันนี้ก็คือลูกอมเทียนชัยหลวงพ่อเม็ดวัดบึงกระจับปิดทองเดิมเลี่ยมเดิมจากวัด หลวงพ่อท่านเป็นหนึ่งในสี่เกจิคณาจารย์ที่หลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือยอมรับในพุทธาคมได้แก่หลวงพ่อจุ้ยวัดพงพาราม หลวงพ่อกวยวัดบ้านแคหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านและหลวงพ่อเม็ดวัดบางกระจับประวัติโดยสังเขปหลวงพ่อหลังจากที่ท่านได้บวชใหม่ๆท่านได้ธุดงควัตรแสวงหาวิเวกตามป่าใหญ่ปฏิบัติจิตจนกล้าแข็งและเคยได้ฝากตัวทางด้านวิปัสสนากรรมฐานกับครูบาเจ้าศรีวิชัยเป็นระยะเวลานานถึง3ปีและฝากตัวเป็นศิษย์หลวงพ่อคำมีวัดคูหาสวรรค์อีก3ปีจบจนปี 2480 ได้เป็นเจ้าวาดวัดบึงกระจับท่านจัดว่าเป็นพระผู้มากประสบการณ์ทางด้านพระเวทวิทยาคมและกรรมฐานจึงทำให้คณาจารย์โด่งดังมีชื่อเสียงหลายท่านมาฝากตัวเป็นศิษย์เช่นหลวงพ่อจำเนียรวัดถ้ำเสือหลวงพ่อฟูวัดบางสมัครทางด้านลูกอมของท่านคุณวิเศษทางคงกระพันนางเหนียวกันเขี้ยวงาและยาสั่งกันพรายน้ำและอาถรรพ์ต่างๆที่มาในสายน้ำซึ่งในอดีตจนถึงปัจจุบันมีหลายคนต้องทิ้งชีวิตไว้ใต้น้ำเหตุเพราะผีพายซึ่งถ้าหากใครศึกษาจะมีหนังสือเรื่องราวประวัติของท่านที่เคยกล่าวเอาไว้ว่าท่านนั้นเคยจับผีพรายในขณะที่ล่องแพโดยการนำสายสิญจน์ผูกกับลูกอมโยนลงน้ำแล้วให้แพลากไปปรากฏพบสิ่งมีชีวิตปริศนาหน้าตาคล้ายเด็กแต่ใบหน้าเหี่ยวย่นลำตัวใสเหมือนแมงกระพรุนแต่มีฟันที่แหลมคมเล่ากันว่าถ้าหากใครโดนพรายน้ำทำร้ายไม่ว่าจะว่ายน้ำเก่งแค่ไหนก็จะทำให้จมเพราะพรายน้ำจะดูดพลังจนหมดแรงอ่อนเพลียได้รวดเร็วจะดูดเอาเลือดและพลังชีวิตออกไปลูกอมหลวงพ่อขึ้นชื่อมากเรื่องการพรายน้ำเพราะท่านปราบมาแล้วนักต่อนักโดยเฉพาะในแถบบึงกระจับจึงทำให้วิชาอาคมของท่านในสายนี้มีความเข้มขลังเป็นอย่างมากสามารถป้องกันได้พี่ๆลองค้นบ้านดูนะครับเผื่อใครจะไปเที่ยวสถานที่ลำน้ำลำธารหรือน้ำตกควรมีพกติดตัวไว้ครับ